สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องจ๋าพามาอัปเดตแปลงหอมแบงเอ้ยไม่ใช่หอมบัวโอ้ยสับสนพี่น้องจ๋าระหว่างหอมแบงกับหอมบัว หอมบัวพี่น้องจ๋าหอมบัวเลยนะคะที่ปลูกไปเอ่อสองมือละล่ะได้มาจากอำเภอชุมพลในงบห้าใบแดงนะคะห้าใบแดงราคานี่คือราคามิตรมากนะคะมิตรภาพนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพที่หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้เพราะว่าเอื่อยเราบ่ขาย ให้เพื่อนหาใบแดงต่างค่าส่งซื้อๆดอกพี่น้องจ๋าประมาณสิบกว่ากิโลเดี๋ยวเวลากลับกล่องให้เบิ่งว่าตอนนี้โครงการเริ่มไปฮอดไสหลังจากมื้อที่ลาได้หอมบัวมากะทำการปลูกตะพืชตะพูพี่น้องปลูกไปเรียบร้อยเห็นบ่ถ้าปลูกปลูกก่อนแปลงก็เริ่มสะอาดที่หลังทาไปทาแต่ว่าอู้บ่ทันมีหม่องปลูกมันหก ปลูกบ่ได้ดอกแปลงม้วนนี้ก็สิบ่เกิดขึ้นกระถางม้วนออกจอกแอกแจกก็สิบ่ได้มาปลูกพี่น้องจ๋าพยางก็สิบ่ได้ไปหื้อไปเก็บมาปลูกใส่เพราะฉะนั้นแล้วนำร่องโดยการปลูกพืชก่อนอันนี้คือเทคนิคของอีหลาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดนำก็ไปเฮ็ดตอนแรกนะมุนป้ามุนดอนปลูกถ้าผู้ใดติดตามก็คือสิฮู้แล้วก็สิเห็นพี่น้องจ๋าผ่านไปแล้วสองวันนะคะสำหรับหอมบัวเลย นะคะนี่พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็สังเกตว่ากำลังสิแตกเนาะแตกยอดออกมานี่ เขาเจ้าบอกว่าให้แกะกาบออกแกะขี้ตาเพิ่นว่าซั่นหอมก็มีขี้ตาภาษาหยังคนพี่น้องเอ้ย มันจังสิแตกกอไว้แตกกอใหญ่เพิ่นว่าซั่นอืมก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าผู้ใดสิไปมันแกะปานนั้นไผสิไปสนะแกะปานนั้นพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็สอบถามเข้ามาว่าซื้อมาแต่ไสอยากได้นำเด้พี่น้องจ๋าอีหลาอันบ่ได้ขายเด้อ ถ้าแม่นขายก็ถ่าอีกปีใหม่พุ่นละจังสิได้ขายม่วนนี้คันผู้ใดอยากได้ก็รอถ้าผู้ใดรอบ่ได้ก็หาเบิ่งตามในอันช่องทางต่างๆพี่น้องบ่อึดดอก พิมพ์เข้าไปคำว่าหอมบัวเลยว่าซั่น บ่อึด อีหลาบ่อยากอันสปอยเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะ ให้พี่น้องหาเอาเอง อยู่สวนอีหลาก็มีแต่เม็ดบักถั่วล่ะถ้าผู้ใดอยากได้ทักแชทมาโหลด สอบถามเขามาโหลดเบย นี่ พี่น้องหลายๆคนก็ถามว่าเป็นหยังคือใส่หลายแท้สี่หัวห้าหัวมันจังก่อใหญ่ไว้พี่น้องจ๋า อีหลาต้องการ อ่า ปริมาณปริมาณก่อเนาะบ่ต้องการจำนวนว่าให้มันได้หลายแปลงสั่นสีนี่นั่นว่าซั่น ความหมายก็คืออยากให้เพิ่นก่อใหญ่ไว้แตกไว้ว่าซั่นว่าอันนี้ก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญหรืออีหยังได้พี่น้องจ๋าเฮ็ดไปตามความมักแล้วก็ความชอบผิดก็เทื่อหน้าบ่เฮ็ดถ้ามันดีเทื่อหน้าก็เฮ็ดต่อจังซี่นะ หลายๆคนก็สิสงสัยว่ากระถางเอามาตั้งเอาเจาะไอ้แจเฮ็ดหยังกระถางตัวนี้ล่ะสิเอาไว้หมักดินเฮ็ดเป็นแซนด์วิชพี่น้องจ๋านั่นก็คือ อาใส่ดินก่อนดินคือหน้าดินที่ขูดเอาอยู่นำมันร่องนี่ล่ะแล้วชั้นต่อไปก็สิเอาเฟือง เฟืองงัวนี่ล่ะมาใส่เฟืองเขาบนเฟืองงัวมาใส่แล้วก็สิตามด้วยเอ่อขี้งัว ขี้งัวเอามาใส่นี่หมักไว้ประมาณจัก อาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเดือนสองเดือนก็แล้วแต่ ระยะเวลาอันแล้วก็ความดูความขยันความหมั่นเพียร บ่ฮู้ว่าสิปลูกหยังแต่ว่าเตรียมไว้ซื่อๆบัดเทื่ออัน เข้าพื้นบ้านฝนเบิดปลายฝนต้นหนาวบัดเทื่ออยากปลูกผักกินน่ะนะก็เลยสิพอได้ปลูกใส่ในนี้พี่น้องจ๋าปลูกใส่ในกระถางข้อดีมันก็คือดูแลรักษาง่ายก็เลยเตรียมดินไว้ซื่อๆเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จักมาเว้าอีหยังสู่พี่น้องฟัง ตื่นมาเว้าจ่อยๆอยู่แต่ตีสี่ตีห้า <laughs> มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันจ้าสำหรับหอมบัวเลย ถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์นำอีหลาพุละถ้าปีใหม่พุ่นพี่น้อง น่าจะปีใหม่พุ่นละเพราะว่าเพิ่นว่าปลูกอีกสามเดือนนี่ ปลูกอีกสามเดือนมันก็จังสีพอขยายพันธุ์ใหม่เพิ่นว่าซั่น เอาสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งเพียงซ้ำนี่ก่อนเนาะ ได้อยู่สองแปลงนี่ล่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปต่อไปจ้า